การพัฒนาตนเอง ของอาจารย์นันท์ ศรีสุวรรณ Millionaire Faster Camp
ฉันโชคดี ฉันได้มาที่บลูสกายรีสอร์ท ฉันตัดสินใจที่จะค้นหาเป้าหมาย และศักยภาพอันทรงคุณค่าของฉัน ด้วยความกล้าหาญมีวินัย และเพื่อขจัดอุปสรรคที่คอยขัดขวาง ที่ไม่ให้เราไปบรรลุเป้าหมาย ฉันตั้งใจแน่วแน่ ฉันมาปรับปรุงตนเองกับคอร์สโค้ชโอป้าอีสานใน Millionaire Faster Camp
ได้รับความรู้มากมาย โค้ชนำพาลงไปสภาพจริง สถานการณ์จริง แล้วก็สอนให้เห็นจริงๆ เห็นอะไรหลายๆอย่าง สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นหลายๆอย่าง โค้ชให้มองสถานที่ ให้มองผู้คน ฝึกรู้สำนึก รู้หายใจเข้าออกของตัวเอง ให้อยู่กับปัจจุบันขณะ
คุณค่ะ ขอบคุณโค้ช